สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มื้อนี้ยายเล็กสิเฮ็ด กุ้ง กุ้งแห้งจ้า กุ้งอบหม้อลมร้อนค่ะพี่น้อง นี่ ยายเล็กนั่งแกะ แกะเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งค่ะพี่น้อง กุ้ง กุ้งเราซื้อมาสองกิโลค่ะ สองกิโลสามร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง ตอนเฮาแกะเฮาก็ใส่น้ำแข็งค่ะพี่น้อง ใส่น้ำแข็งตอนมีเปลือกอยู่ก็ใส่น้ำแข็งค่ะ แกะแล้วก็ใส่น้ำเย็นค่ะ ใส่น้ำแข็งแช่ไว้ค่ะพี่น้อง เวลา เอ่อ กว่าเราจะแกะได้มันก็นานนะคะ กุ้งเราจะสดค่ะ จะเด้งดึงอยู่เนาะ เพราะ เอ่อ เพราะว่าน้ำเย็นค่ะพี่น้อง อันนี้ยังแช่น้ำเย็นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เอ่อ กุ้งโลละร้อยหกสิบ สองกิโล ใช้เวลาแกะชั่วโมงครึ่งค่ะ สองกิโลสามร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง ทำครั้งที่แล้วอร่อยค่ะ เลยสิเฮ็ดอีกครั้งค่ะพี่น้อง เฮาแกะแล้วแบบนี้เดี๋ยวเฮาก็สิไปล้าง แล้วเฮาก็สิอบหม้อลมร้อนค่ะพี่น้อง รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ กุ้งแห้งหม้ออบลมร้อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กุ้งสองโลที่เราแกะได้นะคะ เฮาล้างเกลือ อ่า ล้างน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้ เฮาก็สิมาหมักเกลือ หมักน้ำตาลนิดนึงค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เกลือ เกลือประมาณนี้นะคะ เราก็จะหมักเกลือ อันนี้ยายเล็กใส่ไปแล้วนะคะ เนี่ย เกลือประมาณนี้นะคะ อันนี้คือน้ำตาลค่ะพี่น้อง น้ำตาลก็สิประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ยายเล็กใส่ไปแล้วค่ะพี่น้อง ยายเล็กลืมทายให้เบิ่งเด้อค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ หมักไว้จัก หมักไว้สักครู่ค่ะ นี่ค่ะ เฮาเทใส่หม้ออบลมร้อนของเฮาเลยค่ะพี่น้อง เราพร้อมที่จะเข้าอบแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไฟแรงร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เปิดครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีครั้งต่อๆไปค่ะ นี่คือ ยี่สิบ นาทีแรกค่ะพี่น้อง ยี่สิบ นาทีแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ หาอุปกรณ์มาคนกลับไปกลับมานะคะ ความร้อนสิได้กระจายเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างก็สิ ประมาณนี้ค่ะ เราก็สิกลับไปกลับมาคนไปคนมาให้กระจายเนาะค่ะ นี่เราก็สิเปิดไฟเท่าเดิมนะคะ ไฟเท่าเดิม เวลาเท่าเดิมค่ะ นี่ค่ะ ยี่สิบนาที ครั้งที่สองผ่านไปค่ะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็สิกลับไปกลับมาอีกคือเก่าค่ะ กลับข้างบนลงข้างล่างค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากเราอบ ยี่สิบนาทีครั้งที่สองนะคะ เราก็ใส่ไม้หรือใส่ตะหลิวคนเนาะค่ะ กลับไปกลับมาค่ะพี่น้อง กุ้งเราก็อยู่ประมาณสีนี้ค่ะ เอ่อ ถ้ากุ้งเราน้อยเราก็อาจจะไม่ใช้ เราก็ใช้แค่ไฟ ยี่สิบนาทีสองครั้งก็พอค่ะ แล้วก็เราก็ลดไฟ ลดเวลาไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องคอยดูว่ากุ้งของเราแห้ง ดีหรือยัง เราก็จะอบไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ อบไฟถ้าไม่แน่ใจก็อบ ห้านาที ครั้งละห้านาที ห้า ห้านาทีอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมาเรามาดูตอนแห้งๆเลยนะคะพี่น้อง ยี่สิบนาทีครั้งที่สามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากเข้า ยี่สิบนาทีเป็นครั้งที่สามนะคะพี่น้อง นี่ สีกับสีประมาณนี้ค่ะ ในกล้องจะสีขาว สีขาวนะคะ แต่ข้างนอกกล้องนี่จะสีชมพูอมส้มๆค่ะ สีงามๆค่ะพี่น้อง สิกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กินยำกับข้าวสวย หรือว่าสิยำกินกับข้าวต้มพี่น้อง กับแกล้มค่ะ อันนี้สองโลสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ บานี้เฮากะสิ ไฟอ่อนๆเด้อค่ะพี่น้อง เฮากะสิเปิดไฟอยู่ที่แปดสิบนะคะ ค่ะ อยู่ที่แปดสิบ แล้วก็เราก็จะใช้ห้านาทีนะคะ เพื่อกุ้งเฮาสิได้แห้งลงเรื่อยๆค่ะเฮาก็สิเปิดเบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้อง หมดเวลาห้านาที หมดเวลาห้านาทีเฮาก็สิกลับไปกลับมากลับกุ้งเนาะค่ะ คนกุ้งให้ได้ ระดับว่า โดนไฟทั้งหมดนะคะ มาเฮ็ดกุ้งแห้งนำกันจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคน กุ้งแห้งของเรา พร้อม ทำเมนูต่างๆได้ค่ะ จะทำเมนูอะไรดีคะ เราไม่ต้องอบแห้งมากค่ะพี่น้องเพราะว่า เอ่อมีผู้สูงอายุเคี้ยวแข็งไม่ได้นะคะก็เราก็จะอบให้ เอ่อแข็งนอกนุ่มในค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะถ้า ถ้าเพื่อนๆเก็บไว้นานก็ อบไว้แห้งอบให้แห้งกว่านี้ก็ได้นะคะ ลองดูค่ะเราจะได้ทาน กุ้งแห้งแบบ ไร้สารค่ะเราไม่มีสารกันบูด เราทำเองค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ จะยำหรือจะผัด จะทานเล่นๆ เคี้ยวเล่นๆเคี้ยวเพลินค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายเล็กก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอให้ทุกท่านจง อร่อยอร่อยกับเมนูที่ทำนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง กุ้งแห้งเฮา อ่ะเฮาสิมาลองเบิ่งอีกที่หนึ่งค่ะ ถ้วยสี่ขีดสองร้อยกรัมพี่น้อง ได้ รวมทั้งถ้วยแล้วได้หกขีดแปดร้อยกรัมค่ะพี่น้อง ไม่ถึงเจ็ดขีดนะคะ อันนี้คือเจ็ดขีดพี่น้อง ไม่ถึงเจ็ดขีดนะคะ หกขีดแปดร้อยกรัมค่ะ ใช้เวลาแกะ ชั่วโมงครึ่งค่ะพี่น้อง กุ้งสด กุ้งสดสด สองกิโล สามร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่น้องไม่ทำแห้งมากเนาะ แห้งมากมันจะเคี้ยวแข็งค่ะพี่น้อง มาย่ำมาผัดกินน้ำกันค่ะพี่น้อง นี่สวยไหมคะ